สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพัสดุกันเลยครับนี่ก็ ส่งมาสามกล่องครับวันนี้ เพิ่งส่งมาถึงสดๆร้อนๆครับเดี๋ยวเรามามาชมกันเลยครับพี่ อ่ะ แกะเลยครับ มาดูกล่องแรกกันครับว่ามี
มีอะไรบ้าง
เป็นเหรียญอะไรครับเนี่ย เป็นเหรียญที่รับซื้อมาครับเพิ่งส่งมาถึงวันนี้ครับ สวัสดีพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามช่องช้าง Channel นะครับ ช่องนี้ทำเรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องกับเหรียญนะครับผม ก็ทำข่าวเกี่ยวกับอุทกภัยครับน้ำท่วมไฟไหม้ หลักๆก็จะเป็นช่องพระเครื่องครับ ดูว่าเป็นเหรียญอะไรครับ เป็นเหรียญสองบาทครับปีอะไร
สี่ศูนย์อ่าสี่เก้าสี่แปด
แกะมาดูกัน เป็นเหรียญสองบาทสีขาวครับ
ขาว
อ๋อเป็นปีสี่เก้าครับสองบาทปีสี่เก้ามีกี่เหรียญครับทั้งหมด
สิบสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเหรียญ
สี่อันนี้สี่ สองเนี่ย อันนี้สี่เนี่ยปีพศ
นี่ก็ปี
ห้าห้าสี่สี่แปด
นี่ก็สี่แปดเหรียญสองบาทสีขาวครับ ราคาก็กำลังขึ้นครับ เหรียญสี่บาทห้าบาทครับตรงนี้เหรียญหนึ่ง จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆครับผม เราไปดูกล่องที่สองกันเลยครับ ท่านใดมีพระเครื่องเหรียญเก่าครับ
ของจีน
ก็ส่งมา ทักไลน์ส่งรูปมาได้ครับผม ถ้าถูกใจผมก็ยินดีรับซื้อครับรับเช่าครับพระเครื่อง พระเครื่องก็เน้นสายอีสานนะครับ ดูกล่องที่สอง
นี่เงินจีน ของโบราณจีนจีน
เป็นอะไรเหรียญจีน
ไม่เตอ
โอ้เหรียญ
ไม่เลย
เหรียญจีนครับนี่
เงินจีน
กี่บาทไม่รู้เนี่ย อ่านไม่ออกเลยครับเช่ามา
เอาเอาภาษาจีน
เดี๋ยวเช่าเท่าไหร่ครับ
ไม่ร้อยห้า
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อย
รวมส่งเนาะ ท่านใดมีครับแบบนี้ก็ส่งมาได้ครับสามร้อยห้าสิบรวมส่งครับสภาพสวยๆครับ
อืม ง่ายไปส่ง สวยๆเรียน
สภาพ สึกไม่รับนะครับผมเน้นสภาพสวยๆครับผม เหลือสามร้อยห้าสิบครับ รวมส่งครับผม ท่านใดมีส่งรูปมาได้ครับทาง ไอ ดี ไลน์ครับเดี๋ยวผมจะวาง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับผม นี่ครับ
สวยเอ้ย
เอาดูกล่องที่สามกันเลยครับ
โอ้ทำไมเต๋อ
กล่องที่สามครับ สวัสดีพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามช่องช้าง Channel นะครับ ช่องผมทำเกี่ยวกับพระเครื่องกับเหรียญเก่าโบราณนะครับ อุทกภัยน้ำท่วมออกเวลามีข่าวครับ ไฟไหม้รถติดครับ จะไลฟ์สดทำข่าวเป็นบางครั้งบางคราวครับฝากกดติดตามช่องช้าง Channel ด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าเข้าไป YouTube ครับพิมพ์คำว่า ช้างภาษาไทยครับ Channel ภาษาอังกฤษครับก็จะเห็นช่องผมแล้วครับ เป็นเหรียญเอ่อสิบบาทป่ะ
สิบบาท
เน้นเน้นรับซื้อแบบไหนเน้นเน้นรับซื้อ
นี่ก็เรียนประมาณสามสิบบาทเอง
เหรียญสามสิบบาท ที่เด่นเด่นเด่นสุดคือ แบบไหนเน้นรับซื้อ รับซื้อเหรียญละสามสิบ
สามสิบบาทเรียนละสามสิบบาท
นี่ต้องมีรายละเอียดจึงส่งมามาขายได้เนาะ นี่ครับเหรียญสิบบาทครับ เป็นเหรียญที่ระลึกครับ
อืมที่เลย
รัชกาลที่เก้าครับ หรือในวาระต่างๆครับผม ก็ไม่แพงอะไรครับเหรียญละสามสิบบาท เพชรในเนื่อง กีฬามหาวิทยาลัยอ๋อฤดูร้อนครั้งที่ ยี่สิบสี่ เป็นวาระต่างๆครับเหรียญ อะไรมีแบบนี้ก็ส่งมา ไอ ดี ไลน์มาได้ครับรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทนะครับผม นี่ครับ รับซื้อจริงนะครับ นี่ก็มีทั้ง
เรียนจีน
เหรียญจีนครับเหรียญสองบาทสีขาวครับ รับซื้อเหรียญละ สี่ถึงห้าบาทครับสีขาว เหรียญจีนก็สภาพสวยๆก็สามร้อยห้าสิบครับ ถ้าใดมีก็ส่งมาขายได้ครับ ครับคลิปนี้ช่องช้าง Channel ก็ขอขอบคุณพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าใดมีเหรียญเก่าพระเครื่องครับ ของโบราณครับส่งรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ได้ครับประเมินราคากันได้ช่องผมรับเช่าจริงซื้อจริงนะครับ ครับคลิปนี้ผมช้าง Channel ก็ขอขอบคุณพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ